จำเรียบสู้ว่า สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเกษตรเลี้ยงตนนะครับ พามาดูข้าวครับ ตอนแรกว่าข้าวนะครับแปลงนี้นะครับ จะมีแค่2สายพันธุ์เท่านั้นนะครับแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วครับ นะครับ เป็น3สายพันธุ์ไปแล้วเรียบร้อยครับตอนนี้ นะครับผสมมานะครับ นี่ครับ ออกรวงแล้ว ผสมมาเยอะเลยนะครับนี่ ข้าวพันธุ์นี้นะครับไม่รู้พันธุ์อะไรนะครับยังไม่แน่ใจนะครับ แต่ก็คือเดาๆไว้ก็เป็นกข43นะครับ มีกำลังแตกก็มีนะครับแล้วก็ สุกแล้วก็มีนะครับ เยอะเลยนะครับผสมมานะครับ มีน้ำครับฝนตก ติดกันนะครับ หลายวันแล้วนะครับ นี่ครับอันนี้สุกแล้วนะครับนี่ นี่คือสุกแล้วนะครับ เยอะมากนะครับ ปนมานะครับ ผสมมานะครับก็มากับน่าจะมากับข้าวไอ้นี้แหละครับ ข้าวต้นสีม่วงๆนี่แหละครับนี่ แต่อันนี้เขายังไม่ถึงอายุเขานะครับนี่ต้นสีม่วงๆนี้ ดูลำต้นเขานะครับสังเกต จะแตกต่างกันเนาะ นี่ออกรวง นี่นะครับ อันนี้คือใส่น้ำนมแล้วนะครับนี่ เต็มแล้วนะครับเดี๋ยวอีก3วันมาดูก็สุกนะครับ แต่สังเกตต้นสีม่วงนี้นะครับ คือเขายังไม่ตั้ง เขากำลังแต่งตัวอยู่จะตั้งท้องนะครับแต่อันนี้เขาตั้งท้องจนออกรวงแล้วนะครับ จนสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกใกล้ๆตรงไหนที่มันสุกแล้ว ข้าวกข43นะครับ คุณสมบัติของเขาก็คือ เป็นข้าว เอาไว้ต่อช่วงแสงนะครับ แล้วก็อายุการเก็บเกี่ยวโอ้ย <laughs> เกือบล้มครับ อายุการเก็บเกี่ยวนะครับ90วันนะครับ ตั้งแต่ปลูกจนถึง สุกนะครับรวมนะครับ90วันนะครับ หรือ3เดือนเนาะ เป็นข้าวน้ำตาลน้อยนะครับข้าวกข43นี่ เป็นข้าวน้ำตาลน้อยนะครับ นี่อีกหนึ่ง ดู ไม่ได้มีแค่นี้นะครับอยู่ข้างในอีกนะครับ อยู่ข้างในแปลงนี้อีกนะครับเยอะครับ ผมเดินดูวันก่อน นะครับ ก็ถ้าเก็บ ถ้าจะเก็บทำพันธุ์ก็ได้นะครับ ผมจะบอกคุณสมบัติของข้าวกข43นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าที่ปนมาน่าจะใช่หรือเปล่าแต่ผมคิดว่าน่าจะใช่นะครับ ข้าวกข43นะครับ คุณสมบัติของเขาก็คือ ผมบอกไปแล้วเนาะน้ำตาลน้อยนะครับ ไวต่อช่วงแสงนะครับ เก็บเกี่ยวผลผลิตเร็วนะครับ ไวต่อช่วงแสงเก็บเกี่ยวผลผลิตเร็ว ครับเหมาะกับ พื้นที่ที่ ต้อง มีน้ำ ที่ อุดมสมบูรณ์น้อยนะครับ แต่ก็ต้องมีน้ำให้เขาตลอดนะครับหรือความชื้นต้องมีตลอดประมาณนี้เนาะ ไม่ต้องมีน้ำมากหรือมากเกินไปหรือแล้งอะไรประมาณนี้เนาะครับ ก็คือเหมาะสมนะครับ ปลูกช่วงเดือน ก็นับถอยหลังไปตอนนี้ก็เดือนเข้าสู่เดือนกันยาแล้วเนาะ ก็ ย้อนไป 2-3 เดือนที่แล้วนะครับ อะไรก็น่าจะเป็นเดือน มิถุนายนนะครับ นั่นแหละ เราจะต้องปลูกข้าวตอนเดือนมิถุนายนนะครับ เพราะว่าช่วง นั้นก็น้ำดีนะครับจนมาถึงช่วงนี้ก็น้ำดีเรามาเก็บเกี่ยวผลผลิตช่วงนี้พอดีนะครับ อย่างข้าวนี้ก็คือข้าวที่เหมาะกับ คนที่เป็นโรคนะครับ เป็นโรคประจำตัวเนาะอย่างเช่นความดันนะครับ เบาหวานนะครับ อย่างนี้นะครับ จะต้องรับประทานข้าวประเภทนี้นะครับ เพื่อที่จะ ควบคุมน้ำตาลนะครับนั่นเองนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีน้ำตาลนะครับเขามีแต่เขาอาจจะมี น้อยกว่าข้าวประเภทอื่นๆนะครับ ข้าวชนิดนี้นะครับ นี่ก็เล่าสู่กันฟังเนาะ ข้อมูลที่ผมรู้มานะครับ ตามที่ผมได้รับประทาน ด้วยตัวเองนะครับ ก็น้ำตาลน้อยก็น้อยจริงนะครับจืดเลยนะ <laughs> จืด เลยผมบอกเลยจืดนะครับน้ำเปล่ายังมีรสชาติกว่านะครับ พ่อแม่ใครหรือว่าลูกหลานใครนะครับที่ มีโรคประจำตัวแบบที่ผมว่านะครับผมแนะนำนะครับปลูกข้าวชนิดนี้กินนะครับไม่ต้องปลูกเยอะครับ เอาแค่งานเดียวนี่เท่าแปลงที่เอาเท่าแปลงที่ผมปลูกอยู่นี่ไม่ถึงงานนะครับตามที่ผมมองด้วยสายตายังไม่ถึงงานเนาะ เนี่ยปลูกประมาณนี้กินไม่หมดหรอกครับ จริงๆข้าวชนิดนี้นะครับ ผลผลิตโอ้ดีมากนะครับ แต่การ ข้าวที่ว่านี้มันก็จะยากไอ้ตรงที่ เรา เก็บผลผลิตนะครับจะยากตรงที่เราเก็บผลผลิตหรือเก็บ ตอนที่เราเอามานวดหรือเอามาสีนะครับที่ ทำให้เขาหลุดออกจากต้นข้าวหรือรวงข้าวเนาะเพื่อที่จะเอาแต่เมล็ดนะ ใช้วิธีการนวดแบบโบราณนะครับโดยวิธีการฟาดนะครับ ปีที่แล้วนี่โอ้ เหนื่อยนะครับมันไม่ร่วงนะครับ ยากลำบากนะครับข้าวชนิดนี้นะครับ ต้อง ทำเครื่องมือช่วยเป็นพิเศษนะครับ เยอะมากนะครับโอ้ทำไมมันผสมมาเยอะได้ นี่ตรงนี้ก็มีครับกลางขึ้นมาอีก โอ้ แย่แล้วครับนี่ นี่ ชัดเจนเลยครับนี่ ตรงนี้ โอ้ผสมมาเยอะนะครับ ต้องรอดูพ่อกับแม่จะทำยังไง จะให้ปล่อยไว้ให้นกกินหรือว่าจะเอาทิ้งเลยนะครับ ไม่รู้เหมือนกัน มีตรงนี้ชัดเลยครับนี่กอหนึ่งเลยครับนี่กำลังออกรวงนี่นะครับ ถ้านกกินแล้วมันร่วงมันก็จะเกิดอีกปีหน้านะครับ โอ้ ปีที่แล้วลุงผมปลูกนะครับ ข้าวนี้นะครับ จะเล่าให้ฟัง ทีนี้เกี่ยวแล้วครับรอบหนึ่ง ทีนี้ความชื้นมันมีนะครับ มีน้ำอย่างนี้แหละ มีน้ำมีอะไร ทีนี้ข้าวมันแตกขึ้นมาใหม่อีก หลังจากนั้นอีก1 เดือนนะครับ ได้เกี่ยวอีกนะครับ ได้เกี่ยวอีกรอบหนึ่งได้ผลผลิต โอ้เยอะเหมือนกันนะครับ รอบที่2นะครับ นี่คือความพิเศษของเขานะครับ ถ้าใครจะปลูกก็ได้นะครับ ข้าวชนิดนี้นะครับ ก็ดีเหมือนกันเนาะปลูกครั้งเดียวเก็บผลผลิต2รอบเนาะ <laughs> ดีแฮะนะครับ นานครับกว่าข้าวพวกนี้จะออกรวงนะครับ เดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าจะออกรวงตอนไหนอีกเนาะ แต่อันนี้มันก็น่าจะออกมาตามกันเรื่อยๆนะครับ ข้าวที่ผมว่านี้นะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะมีมาเยอะกว่านี้อีกหรือเปล่า แต่ตอนนี้ก็เห็นเริ่มแตกขึ้นมาอีกนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ